กินนูนซอยแม่ยุวรีเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะสะออน หลายคัก พี่น้องแม่ยุสิเอาสาดมาปู ดึงมาดึงมาดึงมาเร็วๆมันอยากมันพร้อมจะลงแล้ว เอามาทางนี้ เอา กลัวไหม มาเบิ่งแม่ยุสิสายหนัง
ไปยังไงมันได้จังสี่บ่
พวงมาพี่พวงมาพี่
มันจะบ่เหยียบสังกะสีบ่
เออ นั่นน่ะ กระปุเฮาเออกระปุถอยถอยถอยไปอีกถอยไปไกลกระปุ
เอาบ่
เออ สั้นบัน
เดี๋ยวปิดไฟก่อน
เตรียมพร้อม พี่น้องเห็นว่า <laughs> สะอ่อนว่าพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาเบิ่งบันมาเบิ่งน้ำไม่ยุ เอาเอาเอาฮุบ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  ฮุบฮุบฮุบ เอากวดกวดหอบใส่
โอ้ย
เอออย่าไปตบมัน
สองต้นก็พอกินแล้วพี่น้องสิ
เออเอาแค่นี้พอกินแล้ว เอาเอาเอาอย่าเฝ้าสูด <laughs> พามาหากิน โอ้ยผุนรถลกผืนหลายแค่พี่น้อง เดี๋ยว โอ้ย มันอีนี่ผมใช้จังใดด้วย
มามันมาน้ำไฟเออ
ไฟโอ้โอ้ไอ้นี่ไฟ
มันตกหลังคาตกหลังคา มันตกหลังคาแล้วมันตกลงมานี่
เอาพี่น้องมาเก็บบัตร เก็บน้ำกัน เก็บเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสั่นอีก เก็บซุมมันตกซะก่อนเดี๋ยวมันเหยียบ
เดี๋ยวเด้อ
เหยียบมุน
เครื่องหัวก็มีเด้อ โอ้ย
เดี๋ยวพากันเหยียบมันมุน เก็บเอาซะเกิน โอ้ยโอ้ย เพราะว่า มันไอ้นี่ มันหลายหลายมันพากันเหยียบ ไม่ได้ เยอะแยะเลย เอา
มันอยู่หลังคา
อันนั้น <laughs> มันตกลงราคาไอ้นี่ มัน
มันเป็นเสียงฝน
บิน <laughs> เสียง เอาน้ำเฮานั่นล่ะ มันบ่อยู่ น้ำเฮาหน่อยบ่
บ้า
มันท่วมอยู่บ่
อืม
อย่ามาเบิ่ง พี่น้อง ไอ้ <coughs> เพราะว่าแม่อยู่ตั้งกล้องไว้เทิงแล้วไฟ กล้องส่อง มันก็เลยบินมาหาไฟ
เอาบ่
<laughs>
เอาเด้อ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เอาพร้อม
เดี๋ยว
สั่น
หมดแล้ว หมดแล้ว โยกเยกแล้ว
เออมันต้นน้อยเอาลงมา หมดแล้ว
เบิ่งหลังคากันดู
มันบ่ลงหลังคามันลงมาหาเฮาพี่ละ
อีหลีว่ะ
ลงมาหาไฟ อ้าวแม่อยู่เก็บจากใดแล้วพี่น้อง เอาไตอยู่หัวอยู่หาง นี่เบิดโลด นี่แหละวิถีชีวิตชาวบ้าน อู้ยพี่ มันไตออกข้างนอกพี่ โอ้ยเหยียบเพี่ย พี่น้องมาเก็บมาเก็บ
โคล่า
วิถีชีวิตคนอีสานแบบบ้านๆการแมกินูน ชีวิตบ้านๆเอาพับเสื้อเฮาไว้ หาเก็บเอาซุ้มไอ้นี่พับเสื้อเฮาไว้บ้าน
นะเอาไปขึ้นรถถ่า เอาในอ่านซองตัวหัน เห็นไหมครึ่ง
กูก็บ่อยากตีนคิงปานใด
ถ้าตีนะกูเหยียบเลย
ยันเหยียบ ว่ามันหล่นออกหลายอยู่ ออกข้างนอกหลาย
โอ้ ขั้นยางก็มันเหยียบโรเดอร์ค่ะ
ย่างก็เหยียบเลย
เหยียบมันก็จำเป็นแหละ
เอ้ย งาพี่น้อง อดซ้อนบ่ เยอะแยะเลยค่ะ หาเก็บ มันบิน ตัวออกนอกศาสตร์
ยัง ก็เว้นจะเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง
ตรงนี้ <laughs> ก็เม็ดก็เก็บเห็ดแต่มือนี้ลืมข้าวบ่ได้เอา <laughs> บ่ได้เฮ็ดคลิป แม่อยู่อยากทำธุระ <laughs> ก็เลยบ่ได้ แต่ก็หัวขวนกัน ตาบ่เห็นหู <laughs> บ่ได้เก็บขี้หิน <laughs> มันหัวก็ขึ้นจากขี้ดินได้นี่หัวยังมนๆอยู่
พี่น้องเขียวเข้าบ้านให้มาอยู่ดีอยู่
เนี่ย
พูดถึงว่าคอมเมนต์มาอีกเที่ยวหนึ่งนี่ได้บ่
เดี๋ยวกัน บ่ได้มือนี่เบิดแล้ว
โอ้
มันขึ้นเบิดแล้ว
โคล่า
ไปบ่พอครึ่งชั่วโมงพี่น้องว่ามีอยู่ได้หลายบ่จ้ะ บ่พอครึ่งชั่วโมงได้นี่พี่น้องเอ้ย ได้เดี๋ยวมีอยู่คั่วบาน โอ้ยมือเปียกมือเปียก <laughs> มันไตมือไม่อยู่ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้แม่ยุวรี channel นะเด้อค่ะขอบคุณมากๆค่ะ Welcome to mae yuwaree channel ค่ะพี่น้องมาเก็บแมงกินนูนซอยแม่ยุวรีได้หลายแล้วเด้อมื้อนี้เก็บแมงกินนูนเก็บแมงกินนูนกลางคืนไต่แมงกินนูน โอ้ย เดี๋ยวแม่ยุ คิดตั้งพี่น้องไว้ เอา เดี๋ยวก่อนเด้อ